และตอนนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์สมไชย ทรงเตชะเลิศค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้มามาเยือนถึงแหล่งที่ผลิตงานสร้างสรรค์งานศิลปะที่ทรงคุณค่าแบบนี้ค่ะอาจารย์
ครับยินดีมากครับ
อาจารย์จริง ๆ แล้ววาดภาพมากี่ปีละ
เอ่อก็ตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
ตั้งแต่เด็ก ๆ เลย เป็นคนรักทางนี้มาโดยตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ค่ะ แล้ว ถ้าเกิดว่าเจาะลึกถึงเรื่องของการวาดภาพในหลวงรัชกาลที่ เก้า อันนี้คือเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ่อเริ่มจากตอนที่ท่านฉลองครบรอบหกสิบปีในการครองราชย์ ตอนนั้นคือ
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าใช่ใช่ตอนนั้นคือแรงบันดาลใจ
นั่นคือเริ่มแรกเลย
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราจะมุ่งทาง แบบเขียนทางท่านโดยเฉพาะเลย
ทำไมอะคะ
ก็มีความประทับใจกับพระราชกรณียกิจของท่าน ซึ่งเราก็ดูมาตั้งแต่เด็กนะฮะ ครับเห็นมาตลอดครับว่าเอ๊ะนึกเราเป็นศิลปินเขียนภาพเขียนอะไรนี่น่าจะมีอะไรที่ตอบแทน ความเมตตาของท่านบ้าง โดยที่ว่าให้หลายๆคนเนี่ยร่วมมือกัน ไม่ใช่ว่าเราเขียนอยู่คนเดียวเราภูมิใจคนเดียว แต่ถ้าหลายๆคนมาร่วมกันเขียนเนี่ยอย่างคำสอนของท่านที่ว่าให้รู้รักสามัคคีตัวนี้สำคัญฮะ
ค่ะ
คือสามัคคีกันทำ ทำเพื่อท่าน ทำตั้งแต่ตอนที่ท่านยังไม่เสียยังไม่สิ้นพระชนม์ด้วยนะฮะแต่เผอิญไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ทันจริงๆก็เลยเสียดายแต่คิดว่า เรายังมีโอกาส
ค่ะ
ยังมีโอกาสที่ว่าเราถวายท่านโดยที่ว่าความรักสามัคคีของประชาชนนี้ผมคิดว่ามีกับ ทุกๆของพรรคการเมืองนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหนฝ่ายไหนเนี่ย คุณสามารถที่มาร่วมกันตรงนี้ได้
ค่ะ
เพราะเราไม่แบ่งแยก ผมเขียนภาพในหลวงทรงงานของท่านเป็นร้อยๆภาพ
เหรอคะ
เขียนเพื่อเราจะซึมซาบ เลียบทของท่าน เขียนยังไงทุกวันนี้เขียนก็ยังมีความประทับใจ
อืม
คิดถึงท่านทุกทีเปิดเพลงพระราชนิพนธ์ท่านไปเขียนไปน้ำตาไหล
ค่ะ
พอดีเขียนไปแล้วแบบมีความสุข
อาจารย์บอกว่า ในเมื่อศิลปินอื่น ๆ เขาใช้พู่กันวาดภาพกัน อาจารย์ก็เลยใช้เกรียง จริง ๆ อาจารย์มีแนวคิดยังไงถึงได้ได้เริ่มต้นมาแบบนี้
เอ่อ แนวคิดแรกเลยคือผมขี้เกียจล้างแปรง
<laughs> คือเกรียงเนี่ยปกติเขาใช้ผสมสีแล้วก็เอาพู่กันเนี่ยมาจุ่มสีไปวาด
นี่คือความคิด ใช่ใช่ ครับ
แต่อาจารย์นึกไม่อย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่ ผมใช้เกลียงอันนี้แหละครับผสมสีแล้วก็ทั้งเขียนแล้วก็เกลียงนี่เป็นการที่ล้างง่ายมาก ล้างจนแบบอะไรใช้ผ้าปาดสองทีก็เสร็จแล้วเราเขียนต่อได้ละ
ค่ะ
ปกติผมเป็นคนใจร้อนใจร้อนมากๆ ซึ่งมาเริ่มเขียนรูปในหลวงถึงจะใจเย็นลงได้รูปในหลวงเพราะเราไม่สามารถที่จะอะไรมาผสมให้เร็วได้ต้องทำช้าๆค่อยๆทำค่อยๆแต้มมันเหมือนนั่งสมาธิ เหมือนเราเวลาเรามีอะไรที่มันวุ่นวายใจเนี่ยเขียนรูปในหลวงนี่หาย หายได้เพราะว่าเรามีสมาธิกับภาพ
จริงๆอาจารย์เป็นคนนั่งสมาธิไหมอาจารย์ปฏิบัติ
เดี๋ยวนี้ผมนั่งโดยการเขียนรูป
อ่า
ครับสามสี่ชั่วโมงนี่บางทีเปิดเพลงไปเขียนไปนี่ผ่านไปโดยเราไม่รู้ตัวครับผ่านไปโดยเราไม่รู้ตัวครับ
นิ่งเลยค่ะ อืมอืม
ถึงว่ารูปในหลวงนี่ ผมสามารถเขียนได้ซ้ำเป็นร้อยๆภาพเพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าเรามีเป้าหมาย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขียนแล้วก็ ขายหรือจำหน่ายหรืออะไรไม่ใช่
ค่ะ
เราเขียนเพื่อทำให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ อย่างเช่นประเทศที่เขารบกันเนี่ยอย่างปาเลสไตน์หรืออิสราเอลเนี่ยเขาสามารถเชื่อมสองประเทศนี้โดยการเขียนรูปนี้ได้
อืม อืม
คุณเอารูปที่คุณว่าคุณศรัทธาทั้งสองประเทศแล้วคุณร่วมกันเขียนดูสิ
อืม
สงครามอาจจะเป็นสันติภาพก็ได้
ค่ะ
โดยรูปนี่นะฮะคุณส่งไปให้ปาเลสไตน์เขียนอ่ะคุณส่งไปอิสราเอลเขียน
อืม
ในรูปเดียวกันในเฟรมเดียวกันใน แปลงเดียวกันหรือเกรียงอันนี้แหละครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าทำได้
มันเชื่อมความรักความสามัคคีอืม
เชื่อมความรักได้ฮะอะไรที่มันทำร่วมกันปั๊บเนี่ยเขาจะมีความซึมซับนะฮะ
ค่ะ
ซึมซับว่าเคยเกลียดเคยโกรธอะไรกันมาเนี่ยอาจจะลดลงไปได้
นี่คือแนวคิดอาจารย์ที่อาจารย์อยากทำแล้วก็ดำเนินการมาโดยตลอด
ครับ ใช่
จริงๆก่อนหน้านี้ที่อาจารย์วาดภาพในหลวงเนี่ยคือมีคนมาซื้อไหม
มีฮะ
อาจารย์คือคือเหมือนกับอาจารย์พูดแล้วเหมือนกับอาจารย์ตั้งใจที่จะวาดขึ้นมาแต่ว่าจริงๆก็คือขายได้มีคนมาซื้อ
มี ครับ คือแล้วแปลกอย่างตรงที่ว่า
ทำไมคะ
รูปที่ผมขายได้นี่คือมาตอนที่ผมลำบากด้วย
จริงเหรอคะ
ใช่ฮะอย่างรูปขายได้สองแสนซึ่งตอนนั้นผมเดือดร้อนมากเป็นแสนแสน
อืม
แต่รูปของในหลวงนี่ขายได้สองแสน
อืม
มีคนมา เช่าไปเพื่อจะไปบูชาผมเอาเขายินดี
ซึ่งอาจารย์จริงๆไม่ได้ตั้งใจที่จะทำขายด้วยซ้ำ
ครับ แล้วมันไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะทำเพื่อการกุศลนะตามที่ตั้งใจไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือมอบให้สถาบันอะไรนะเขาไปประมูลรายได้คุณก็รับไปแค่นี้เองฮะแค่นี้ไม่ได้มากอย่างอื่น
อ๋อ ค่ะ ที่ผ่านมาคือไม่ได้ตั้งใจที่จะขายเลยแต่ว่าพอเดือดร้อนปุ๊บ
ใช่ ใช่ใช่ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์อะไรพวกนี้ ใช่
มีคนมาให้ราคาเหมือนช่วยเราด้วย
มีคนมาให้ครับผม ใช่ใช่ฮะ
เหมือนปาฏิหาริย์ไหมอาจารย์
ครับมันเหมือนแบบเหมือนท่านรู้ ท่านรู้ว่าเราลำบากก็เลยเออ ช่วยสักนิดนึงให้ขยับได้อะไรได้ผมว่าแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วฮะ
ค่ะ
ก็เลยตั้งใจไปว่าเราต้องทำอะไรให้มันสุดทางเลย
อืม
สุดทางของผมก็คือให้ประชาชนรักกัน
อืม
เหมือนอย่างท่านเดินทางทั่วประเทศอย่างเงี้ย เดินมาทุกจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ย แล้วทำไมรูปของท่านจะเดินทางไม่ได้
อืม
แล้วเดินทางปั๊บประชาชนช่วยกันเขียนช่วยกันเขียนช่วยผมว่าเป็นภาพที่สวย
อืม
อย่างไปเชียงรายเชียงใหม่ตามหมู่บ้านภูเขา ตามภูเขาอะไรพวกนี้ คนภูเขาเนี่ยที่ท่านรักในหลวงนี่เยอะมากนะฮะ
อืม
แล้วให้เขาแต้มให้เขาลงกันผมคิดว่าเป็นภาพที่สวยสวย
อืมอืม
แล้วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยเรื่องราวนี่เยอะมาก
อืมอืม
ได้เจ็ดสิบเจ็ดแบบ
เฉพาะตัวอาจารย์เองนึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าอาจารย์นึกถึงข้อไหนบ้าง
ครับ คือท่านทำเพื่อประชาชนท่านไม่ได้ทำเพื่อตนเอง
อืม
แล้วท่านไม่ได้บอกให้ใครมารักท่าน
อืม
เขารักกันเอง นี่คือความสุขของท่านนะนี่คือสิ่งที่ผม ประทับใจ ครับ
อืมอืม
คือท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวเองท่านทำเพื่อ คนที่ท่านรักก็คือประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนคือท่านรักผมถึงได้เขียนรูปที่ว่าท่านอยู่ท่ามกลางประชาชน
อืม
จริงๆก็คือจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับความสุขของท่าน
ค่ะนึกถึง งานที่ท่านทรงหรือพระราชกรณียกิจต่างๆอาจารย์นึกถึงเรื่องอะไรที่
ครับ
ผุดขึ้นมา
ผุดขึ้นมาคือท่าน ท่านรู้จริงฮะคือท่านไปประสบการณ์จริงท่านไม่ได้ฟังรายงานท่านไปจากสภาพจริง กันดารยังไงท่านก็ไป นั่นคือท่านรับรู้ปัญหาที่ว่าแท้จริงไม่ใช่จากที่ว่าใครมารายงานเลยอะไรไม่ใช่ท่านไปเอง
อืม
พอท่านสัมผัสเองปั๊บท่านคิดด้วยความเป็นอัจฉริยะของท่านเนี่ยท่านคิดปั๊บเนี่ยอันนั้นก็จะสำเร็จทุกอย่าง
อืม
สังเกตได้จากไม่มีใครทำผลเทียมในโลกได้นอกจากท่าน
อืม
ในโลกนี้หลายๆอย่างท่านคิดออกมานี่อัจฉริยะจริงๆแล้วผมก็
อืม
โชคดีครับได้เกิดในราศีเดียวกับท่านผมเป็นบุญมากคือราศีพิจิกซึ่งต้องทำอะไรเยอะมากผมเห็นท่านทำอะไรเยอะๆเข้าใจเลย
อืม
ท่าน ความสามารถท่านสูงมาก
อืม
เราได้ฟังเพลงเพราะๆอะไรก็จากท่านทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ค่ะ อืม
ไม่มีกษัตริย์องค์ไหนในโลกทำนะครับไม่มี มีท่านทำคนเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมภูมิใจครับภูมิใจท่านเวลาผมทำอะไรเพื่อท่านเนี่ยผมยินดี ยินดีอย่างมากแล้วก็มีความสุขอย่างมาก
ค่ะ
ครับ
เวลาอาจารย์วาดภาพท่านจริงๆก็มีหลายพระราชอิริยาบถมีหลายแบบนะคะแต่ว่าทุกๆแบบทุกๆภาพคือมันเหมือนอาจารย์ดำดิ่งลงไปในสมาธิเลยนะแล้วก็เปิดเพลงพระราชนิพนธ์ด้วย
ครับ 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 ใช่ใช่ ใช่ครับผมคือทำให้แบบอะไรฮะอารมณ์ในการทำงานของเราเนี่ย
<laughs>
นึกถึงท่านมากขึ้น
ค่ะ
นึกถึงเพลงที่ท่านมอบให้เรา
ค่ะ
อย่างวันปีใหม่เนี่ยไม่มีใครเขาทำหรอกครับแต่ท่านทำให้คนไทย
อืม อืม
ซึ่งเป็นเพลงที่ผมเด็กๆผมก็ประทับใจละ
ค่ะ
เพิ่งมารู้หลังระยะตอนโตว่าท่านเป็นคนแต่ง
อืม
ถึงบอกโอ้โหเรานี่โชคดีมาก
ค่ะ
โชคดีมากๆจริงๆครับ
ค่ะค่ะ
คือสักครั้งหนึ่งใครได้ไปกราบท่านหรือได้ไปพบหน้าท่านน้ำตาไหลไม่ใช่เรื่องเกินความจริงของจริงฮะ
ค่ะคือความปีติ
จริงๆครับ ขนาดผมดูทางโทรทัศน์ผมยังน้ำตาไหลเลย
ที่เกิดขึ้น อืม
ซาบซึ้งมากครับ
ค่ะค่ะ อาจารย์ตอนนี้อาจารย์วาดภาพอย่างเดียวหรือว่าอาจารย์ทำอะไรอีกบ้าง
เออก็วาดภาพเพราะอายุมากแล้วหกสิบหกแล้ว
อืม
<laughs> ก็เลยต้องหาอะไรที่เบาๆทำก็มีงานเขียนรูปนี่ฮะที่ว่ารักมากแล้วก็คิดว่าตอน วัยนี้เราเหมาะสม
แต่เมื่อก่อนก็คือทำธุรกิจมาทำอะไรหลายต่อหลายอย่างเลย
เมื่อก่อนผม ผมผมทำโฆษณานี่เหล็กเหล็กอะไรปีนี้ผมทำมาหมดฮะ
อืม
ปีนออกเหล็กปีนที่สูงอะไรทำก็เองมาหมดนะฮะครับเสี่ยงตายมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับมาหลังๆเนี่ย
ซึ่งตอนนี้อย่างอื่นก็หยุดแล้ว
หยุดหมดแล้วเพราะว่าลูกคงไม่ให้ทำ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็บอกพ่อเขียนรูปดีกว่าเขียนรูปในหลวงไปเรื่อยๆบอกเขียนแล้วดีกว่าครับ
อืม ค่ะ